โอ้มุกเกนอีกรอบ โอ้ย ไอ้กอตลี่นี่มันเก่งจริงๆ ต้อง drop แล้วนะผ้าปิดตา โอ้เย่ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ครับ คือผมนั่งตี Gojo อยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยนะ กว่าผมจะ drop เป็นผ้าปิดตาของ Gojo ครับ drop ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะ นี่สำหรับ Gojo บายฟอสตึงอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมสามารถทำ Gojo ซาโตรุได้แล้วครับ วัตถุดิบเราครบเป็นที่เรียบร้อย The Strongest เอ้ย อ๋อ เราต้อง เราต้องถอดไอ้นี่ออกมาก่อนครับ ซึ่งตอนถอดขอร้องเน็ตอย่าหลุด ถ้าเน็ตหลุดนี่อย่างที่อะไรนะสามชั่วโมง อ่ะ ใส่มาครับ ไปเราค้าเป็น Gojo เย็บ โอ้ยโอ้ย มาแล้ว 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 สำหรับ Gojo ซาโตรุทุกคน เรียบร้อยครับ สำหรับ Gojo ซาโตรุ ต้องบอกไว้ก่อนนะ คือผมอ่ะมี Gojo อยู่แล้วนะครับผม แต่หลังจากที่เขา rework มาใหม่นะครับผม Gojo ผมก็หายไปนะ คือแบบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ถ้าจะ rework Gojo จะลบ Gojo สำหรับคนที่มีอยู่แล้วออกทำไมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ Gojo แบบที่ผมเข้าใจกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำ Gojo นะครับผม อ่ะ เราสามารถ craft Gojo ได้จากตรงนี้นะ ไอ เอ็น พี ซี ที่มันใส่เสื้อกันหนาวนะครับผม แล้วเราก็จะ search คำว่า The Strongest นะครับผม วัตถุดิบที่เราต้องการใช้นะครับผมจะมีด้วยกันอยู่สองอย่างนั้นนั่นก็คือผ้าปิดตาของ Gojo แล้วก็ชิ้นส่วนของ Gojo ซึ่งชิ้นส่วนของ Gojo สามารถหาได้จากไหน สามารถหาได้จากไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับผม มันจะเป็นตู้แบนเนอร์นั่นเองนะ ตู้เนี้ยมันจะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วแต่ว่ามันจะเอาเอาพลังอะไรมาขายนะ อย่างชั่วโมงนี้มันเอาของเจ้าริปเปอร์มาขายนะครับผม ชั่วโมงหน้าอาจจะเป็น Gojo ก็ได้นะ สุ่มสิบครั้งใช้ทั้งหมด สองหมื่น ยู เอส สุ่มหนึ่งครั้งใช้ทั้งหมด สองพัน ยู เอส นะครับผม ส่วนวิธีในการหา ยู เอส เดี๋ยวไว้คลิปหน้าละกัน เดี๋ยวเราจะมาสอนพื้นฐานในการเล่นแมปแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็วัตถุดิบต่อไปนะครับ เราต้องการใช้ผ้าปิดตาใช่ไหม ผ้าปิดตาเราสามารถมารับ quest ตรงนี้ได้นะครับผม เพื่อ เอ่อ จะสู้กับบอส Gojo นะครับ คือเราต้องการเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ เราถึงจะสามารถรับ quest ได้นะ ต้องเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปเท่านั้น เมื่อเรารับ quest มาแล้วเราจะได้ quest เจ้าตัวนี้มาครับ Slayer Quest นะครับ ต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี ให้ครบทั้งหมด สองแสน อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็จะมีเจ้าบอสเอ่อ Gojo เกิดขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสถานที่ในการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม นี่คือที่ที่เก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะที่สุดใน map แล้วนะ เมื่อเราขึ้นเขามาถึงตรงนี้แล้วให้ตรงมาตรงนี้ครับ อ่า แล้วเราก็จะเจอ อ๋อ เหมือนสะพานไม้ตรงนี้นะ แบบนี้ อ่า เราเจอสะพานไม้แล้ว เราก็จะเจอคลิปจากเรื่อง jujutsu kaisen นะ อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรกันวะ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับผมให้เราตีไปเรื่อยๆ จนกว่า อี เอ็กซ์ พี เราจะครบทั้งหมด สองแสน อี เอ็กซ์ พี นะ เดี๋ยวผมขอตีก่อนนะครับผม แล้วก็จะให้ดูตอนที่บอส Gojo เกิดมานะ โอเคครับ ครบ สองแสน อี เอ็กซ์ พี แล้ว Gojo ก็จะเกิดมานะครับผมแบบนี้เลย แนะนำนะครับผมให้เลือดเต็มหลอดนะ ถ้าเลือดไม่เต็มหลอดแล้วเราตายเนี่ย Gojo มันจะหายไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตี Gojo สักครู่นะครับผม
よし。領域展開。無量空処。皮肉だな。
Gojo ใกล้จะตายแล้วโอ้ย มุราสกิได้วะ มุราสกิไม่ได้นะครับผม เมื่อ Gojo ตายมันก็จะมีโอกาสที่จะ drop ผ้าปิดตานะ แต่เราไม่ได้นะ แต่ก็คุ้มที่จะตีอยู่นะครับผม เพราะว่าเราเอ่อได้ตีทั้ง Gojo นะ แล้วก็ได้ของ drop เพิ่มอีก มาดูในส่วนของสกิลครับ Gojo จะมีทั้งหมดสองร่างนะครับผม ร่างใส่แว่นตากับร่างถอดแว่นตา ซึ่งแต่ละร่างสกิลจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ร่างใส่ แว่นตากันดีกว่าครับ อ่ะ มาเริ่มจากการที่ต่อยธรรมดาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม มันจะใช้ทั้ง blue red นะครับผม พร้อมกันเลยนะ ไม่ใช่พร้อมกันดิแบบค่อยๆใช้ไปนะครับผม สำหรับการต่อยแต่ละทีนะ ไม่มีอะไร blue ครับ ไม่มีอะไร red ครับ นี่ประมาณนี้เลยสำหรับการต่อยธรรมดา ต่อมาสกิลตัว X ครับ beat down อ่า จะเป็นการต่อยแล้วก็เตะศัตรูออกไปนะ ท่านี้เห็นได้เกลื่อนมากเลย เพราะว่าทุกเกมจะมีท่านี้ เหมือนเป็น standard ของ Gojo ยังไงก็ไม่รู้อะ อ่ะ มาเริ่มกันอีกรอบครับ จับต่อย เตะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาครับ สกิลตัว E อาจจะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ combo นะครับ เดี๋ยวรอ cooldown สักครู่นะ cooldown ค่อนข้างนานเลยแต่ละสกิลของ Gojo ซาโตรุ ตัวอีกรอบ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลตัว R ครับ จะเป็นการเตะศัตรูนะ ตัว R อีกรอบนึง เตะขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็สกิลถัดมาครับตัว T จะเป็นท่าบูนะ ตัวนี้มันต้องใช้มานาด้วยนะ อาจจะเป็นการดูดศัตรูแล้วก็ทำ damage นิดนึง cooldown ก็ค่อนข้างที่จะนาน ดู mana ที่มันต้องใช้ดิ ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมว่า อ่ะตัว T อีกรอบครับ อาจจะเป็นการดูดศัตรูแบบนี้นะ damage ก็แรงพอสมควรนะ อยู่ที่ หกสิบ แล้วก็ skill ต่อมาครับตัว Y จะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะ ก็ mana ค่อนข้างที่จะใช้น้อยมากๆเลยสำหรับ skill เมื่อกี้ ตัว Y อีกรอบครับ อ่า ดึงมาแบบนี้เลยแล้ว skill ถัดมาเลยดีกว่าตัว G โอ้ จะเป็นการยิงเลสออกไปนะครับ แล้วก็จะผลักศัตรูออกไปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองยิงจากระยะตรงนี้ดีกว่า ก็ไกลพอสมควรนะ ตัว G อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็ skill ตัว H ครับ
術式反転。
อ่า ระเบิดเป็นวงกว้าง ไม่ใช่วงกว้างดิ ระเบิดรอบตัวเราแล้วก็ผลักศัตรูออกไปด้วยนะเมื่อกี้ ตัว H อีกรอบหนึ่งครับ
術式反転。赤。
ค่อนข้างที่จะเท่นะสำหรับแบบนี้ skill สวยทุก skill เลย แล้วก็ skill ถัดมาตัว J ครับ อาจจะเป็นการต่อยศัตรูรัวๆ เหมือนจะเข้า cutscene ด้วยนะ ซึ่งเมื่อกี้มีกล่องบังด้วย แล้วเรามาทำกันที่โล่งๆดีกว่า ตัว J อีกรอบนึง ค่อนข้างเท่พอสมควรนะสำหรับ skill นี้ต่อยรัวๆ แล้วก็ damage จะอยู่ที่ สี่ร้อย กว่า damage เลยเลยวะ เชื่อทำไมนะทำไม damage มันแรงจังเลยอะ แล้วก็ skill ถัดมาครับ Infinity จะเป็นการกางอาณาเขตไม่ใช่อาณาเขตดิ มันจะเป็นการเปิดมุกเกนนะครับผมศัตรูไม่สามารถที่จะ ตีเราได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน ซึ่งมันจะใช้ mana ทั้งหลอดของเราเลยนะ ถ้าเรามี mana เยอะก็จะเปิดได้นานมากยิ่งขึ้นนะ กางอาณาเขตครับ
無限。
ไม่ใช่กางอาณาเขต เปิดมุกเกนแล้วผมจะเอาอีกตัวตีครับ นะเห็นไหม อันนั้นไม่ใช่อาณาเขตที่จะเรียกอาณาเขตทุกครั้งเลย เมื่อมุกเกนหมดนะครับผมเขาก็จะตีเราเข้านั่นเองนะ ซึ่ง skill นี้ใช้ mana เยอะพอสมควรนะ ไม่ค่อยที่จะน่าใช้เท่าไหร่ และก็ skill สุดท้ายครับ ตัว B
術式反転。
อ๋อ ก็จะดึงศัตรูเข้ามาหาเราแล้วเราก็จะยิงอาค่ะออกไปด้วยนะสำหรับ skill นี้ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะ cooldown นานอยู่ skill ตัว B อีกรอบนึงครับ
術式反転。
อืมอาค่ะ โอ้โห damage ร้อยสี่สิบสอง damage ก็แรงพอสมควรนะ นี่ก็คือท่าทั้งหมดของร่างปิดตานะ เดี๋ยวเรามาลองท่าเปิดผ้าปิดตากันดีกว่าครับ ที่มันใส่แว่นก็คือเป็น skin นะ อันนี้ mythic skin นะครับ มันก็เลยเปลี่ยนจากผ้าปิดตามาเป็นแว่นตานะ ตาเรืองแสงด้วยโคตรเท่เลย มาเริ่มกันด้วย skill ตัว X ของแบบไม่มีท่าปิดตานะครับผม skill ตัว X ครับ อ๋อ มันต้องใช้ mana ด้วยนี่หว่า โอ้โห หลังจากที่ถอดผ้าปิดตาไปน่าจะใช้ mana ทุกอันเลยนะ อ่ะ skill ตัว X ครับ โอ้ จะเป็นการจับศัตรูแล้วก็ไถพื้นไปด้วยนะ เชี่ยแม่งโคตรเถื่อนเลยท่าเนี้ย จับ อืม ทุบพื้นแล้วก็ไถ ทุ่มออกไป เชี่ยท่าแม่งโคตรเถื่อนเลยทุกคน ท่านี้ใช้มานาเยอะมาก
術式順天出力最大。青。
โอ้ย เอา โอ้ ตายเลยเหรอ damage ห้าร้อยกว่า damage เดี๋ยว ทำไมมันแรงจังวะ ตัวทีอีกรอบนึงครับ
術式順天出力最大。青。
เอา โอ้ย โอ้ย damage แรงจัดๆเลยเมื่อกี้เลือดครึ่งหลอดเกือบตาย skill ต่อไปครับตัว Y อ๋อ ก็เหมือนจะ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตัดแขนแล้วก็ตัดขาศัตรูเหรอ แบบที่เราไม่แตะด้วยครับ ตอนนี้ศัตรูของเราแขนขาครบนะ แล้วเราก็กดตัว Y อีกครั้ง อ้าว หายไปทั้งตัวเลย โอ้โห เชี่ยแม่งท่าเถื่อนจัดเลยทุกคนสำหรับ skill ตัว Y skill ถัดมาครับตัว G โอ้ จะเป็นการยิงอ๋อเขาเรียกว่าอะไรวะ ไออาไคนะครับ กลับหลังด้วยนะ ไอ้ท่านี้โคตรเท่เลย นี่น่าจะเป็นท่าที่เท่ที่สุดของ Gojo แล้วมั้งทุกคน แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะสำหรับท่าเมื่อกี้ ตัว G อีกรอบครับ เราจะ warp เข้าไปข้างหลังศัตรู อืม ยิงอาไคเข้าไป แตกเลย skill ถัดมาตัว H อืม เป็นการยิงอาไคออกไปนะครับ อ้าว ตกไปเลย <laughs> ตัว H อีกรอบหนึ่งครับ ยิงออกไป ศัตรูก็ปลิวไปไกล ไอ้ท่านี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ มันเป็นท่าที่ฟาร์ม creep ได้ดีมากเลยสำหรับท่า G กับท่า H อะเอ่อสำหรับร่างถอดผ้าปิดตานะ คือมันแรงมากๆเลยครับ และก็ skill ต่อมาครับ ตัว B ตัวนี้จะกลายเป็นมุราสกินะครับผม
順天と挙式紫。
ที่เห็นว่ามุราสกิลูกเล็กขนาดนี้เป็นเพราะ skin นะ ถ้าไม่ใช่ใส่ skin เนี่ยมุราสกิลูกค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะ ผมก็ไม่รู้วิธีการถอด skin เหมือนกันก็เลย เอามุราสกิเล็กๆไปก่อนละกันเนาะ อีกรอบนึงครับสำหรับมุราสกิตัว B
順天と挙式紫。
อืม มุราสกิ มุราสกิ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skill สุดท้ายกันดีกว่า และก็ skill สุดท้ายครับ กลางอาณาเขตพรมแดนไร้มาด
よし。領域展開。
โยรุอิเคนไค
無料空襲。
มุโยคุโชพูดไม่ถูกสักคลิป
皮肉だな。
อ่า นี่ก็คือมุราสกิของ Gojo นะครับผมช่วงระยะเวลาหนึ่งศัตรูก็จะไม่สามารถตีเราได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเกิดอาการ stun นะครับผมแล้วก็เหมือนจะ nerf damage เมื่ออยู่ในวงนี้ด้วยมั้งในระยะเวลาชั่วหนึ่งอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ละกัน ถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ใส่แว่นคืนเลย